โอเคโอ้โห เด็กเสิร์ฟทำไมหน้าตาน่ารักแบบนี้เนี่ย นะขอเบอร์ได้ไหมเนี่ยเด็กเสิร์ฟเนี่ย เด็กเสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขอเบอร์ได้ไหม
เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวก็ไปเรียนแล้วไง
อ๋ออีกวันสองวันไปโรงเรียนแล้วเหรอ
โรงเรียนเปิดแล้ว
โอ้โห ทำไงจะได้เจออีกเนี่ย
นะ
ทำไงจะได้เจอเนี่ย
เจอไหมเด็กเสิร์ฟ
อืม ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวอยากมาเจอเด็กเสิร์ฟนะเนี่ย
เด็กเสิร์ฟ
ใช่
เอาไปที่ไหน
อืมอีกล้นๆจุกๆอืมแซ่บโอ้ เตี๋ยวหมู เอ้า พี่ก็นึกว่าช้อน ช้อนกันนี่หายไปไหน อืมตักน้ำซุปใส่หน่อยหน่อย อืม นี่มันคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนึง อืม เล็กแห้ง เตี๋ยวโบราณ
เอามีนักขึ้นมะม่วง
ก๋วยเตี๋ยวโบราณพูดถึงหากินยากเนาะแต่ก่อนมัน ทุกวันนี้มันมีแต่แบบเป็นอะไรนะเป็นก๋วยเตี๋ยวปรับสูตรปรับสูตรหมดแล้ว
ขึ้นแข่งกันไหม ขึ้นมะม่วงแข่งกันไหม ใครจะเต็มตะกร้อตะกร้า
นี่แหละร้านร้านนี่แหละ เป็นร้านในตำนานสุดแหละ ในประตงเนี้ย ที่มากินกี่รอบนะ
หลายครับพี่
หลายรอบไปใช่ไหม
มาเรื่อยๆ
ผมไม่เคยไปขึ้นที่แก่งคอย
เป็นเป็นร้านในตำนานที่สุดแล้วในอำเภอสอยดาวแล้วก็
กิ่งเดียวกิ่งยาว
แกให้เยอะด้วย
มะม่วงดกเต็มเลยผมถอยตั้งหัวก่อนผมถอยใกล้ๆถอยออกถอยออกพอพอลูกมันเริ่มเรากะว่ามันเบาแล้วเราก็ไปเลย
ดูดิ เยอะไม่เยอะล้นถ้วยเลย จุกเลยแหละเนี่ย
ไปเอากิ่งไปปลายได้เนี่ยถ้าไม่เอาโคนออกมันหนักใช่ไหม
อือหือ
เยอะจัด โอ้มะม่วงเป็นบ้าอะไรดกเป็นแบบ
อือหือ
ยอดเลย
น้ำซุป โอ้โห เข้มข้น
ใส่พริกไหม
เข้มข้นมากๆอืม มาเตรียมตัวลุย อืม
ผมแยกน้ำไม่ได้ ไม่ได้เลย
อืม สุดๆเลย
ทีนี้ วางเรียกมากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวตั้งนี่
วางเรียกพามเดินข้ามมากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เรียกวางเนี่ย วาง บอกให้ลุงเนี่ยข้ามมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่
บอกนั่งเหงาอยู่คนเดียว
เนี่ย
อืม
ตะกี้มีไปบ้านเราเลยนะเส้นใหญ่นะ
มีเหลืองหมูครับ
นี่ครับ
อืม
มีมีเหลือง
มีแล้ว
ครับผม
ธรรมดานะ
ครับผม
ธรรมดา
เอาพิเศษไปเนี่ย จุกเลยนะ ช่วงพักเที่ยงพอดีคนเยอะ รอบนั้นที่เรามากินตอนกี่โมงนะ
เด็กโมงครึ่ง
อืม ก๋วยเตี๋ยวโบราณ เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี อืม อืม ใส่ทั้งไก่ทั้งหมูเน้นๆเลย อืม กินแค่หมูเข้าไปแก้มแทบแตก กรอบจัด
เส้นหมี่ครับนะ เล็กครับ
กรอบจัดแก้มแทบแตก
แล้วก็เส้นเล็ก หมูชิ้น ตัวเล็ก
เหงื่อก็มาเต็ม แต่ดียังมีลมนะ อืม คิวยาวมาก อืม คิวยาวมากคนเพียบเลย อืม อืม ถ้ามาช้ากว่านี้นี่รอคิวยาวเลย ทั้งใส่ถุงทั้งลูกค้านั่งกินเพียบ อืม สุดยอด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย